พ.ศ. 2565 ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันกรมปศุสัตว์ได้ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารศุลกากรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการบังคับใช้กฎหมายด้วยการสืบสวนจับกุมดำเนินคดีกับผู้ลักลอบนำเข้าทั้งทางด่านท่าเรือด่านสนามบินและด่านทางบกตามแนวชายแดนติดประเทศเพื่อนบ้านมาอย่างต่อเนื่องจริงจังจนสามารถจับกุมดำเนินคดีและยึดของกลางมาทำลายได้จำนวนมาก
วันนี้เนี่ยเราทำลายเนื้อกระบือแต่เราได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ประเทศไทยมีแนวชายแดนติดต่อประเทศเพื่อนบ้านเป็นพันๆกิโลครับ มันไม่รู้ว่ามันเข้าได้ทุกช่อง นะครับมันเข้าได้ทุกช่องมันอาจจะ เราอาจจะป้องกันแต่อาจจะไม่สามารถทำได้ทุกตารางนิ้วครับ แต่ก็ต้องอาศัยความร่วมมือกับทุกภาคส่วน วันนี้การจับเนื้อที่เข้ามาแบบเถื่อนๆอย่างนี้ครับถือเป็นนโยบายของ กระทรวงเกษตรนะฮะแล้วก็กรมปศุสัตว์เนี่ยก็มีหน่วยปฏิบัติงาน ในส่วนของหน่วยพญาไทในส่วนของสารวัตร ดำเนินการตรงนี้อย่างเฉียบขาดนะครับโดยการประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆนะครับก็จะมีทางตำรวจนะครับทางฝ่ายปกครองแล้วก็ทางกรมศุลกากรนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย ถ้าเราทำงานร่วมกันอย่างนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเราจะสามารถหยุดยั้งกระบวนการนำเข้าเนื้อที่ไม่ถูกกฎหมายทุกประเภทนะครับเพราะว่าแนวชายแดนของเราที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันมีเป็นพันๆหรือหลายพันกิโลนะเพราะฉะนั้นการทำหน่วยงานเดียวนะก็คงจะไม่พอแล้วก็กำลังเจ้าที่ของเราก็ไม่เพียงพอนะครับ พอเราได้ดำเนินการส่วนที่กำลัง ประสานงานต่างๆกับหน่วยต่างๆเนี่ยท่านจะเห็นว่ามีการจับกุมเพิ่มขึ้น
ขอเสียงปรบมือค่ะ ค่ะปรบมือได้ดังๆเลยนะคะ และขอเชิญทุกท่านร่วมโบกธงเป็นสัญลักษณ์เริ่มพิธีโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ